สวัสดีครับผมเนยจากช่อง yellowhead นะฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูว่า LEGO Marvel Mech Armour เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง และเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม ต่างกันยังไง ไปดูกันครับ ก็วันที่คลิปออกนะฮะ ก็คือตัว Marvel Mech Armour Wave ล่าสุดนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็วางขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็เราก็เล่าไปแล้วเนาะว่าใน wave นี้เนี่ยมันมีตัวไหนกันบ้างนะครับจากคลิปที่แล้วเนาะก็คือต้องบอกว่าพอมันออกมาแล้วเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากเลย คือเท่าที่เราดูเนี่ยมันแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับคือโดยรวมนะโดยรวมเนี่ยมันคือตัว Mech Armour เหมือนกันนะฮะแต่ว่าดีไซน์แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูไล่เป็นข้อๆกันนะครับผม อย่างแรกนะครับรูปร่างโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยรูปร่างเนี่ยมันจะดูค่อนข้างสมส่วนมากขึ้นนะครับถ้าดูจากตัวของธานอสหรือตัวของฮักเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่า body แบบใหม่เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับสองตัวนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยถ้าตามตัวละครแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวที่มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่เนาะและพอใช้เป็น mech ที่เป็นโครงแบบนี้นะฮะมันก็เลยจะดูแบบสมส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยอาจจะดูแบบเหมือนตัวมันเล็กๆไปหน่อยนะฮะโดยเฉพาะตัวของธานอสเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับตัวเวอร์ชันเก่าเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะดูตัวเล็กๆก้างๆไปเลยนะครับผม ข้อต่อมาครับผมซึ่งข้อนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อสำคัญมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องของจุดขยับครับสำหรับตัวเวอร์ชันใหม่นะครับจุดขยับเนี่ยมันจะน้อยลงกว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยมากๆเลยครับก็จะมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับในส่วนของแขนและก็ขานะครับจากแบบเดิมนะครับมันจะเป็น ball joint ของพวก Mixel นะครับตอนนี้จะเปลี่ยนมาเป็นแบบ fix มาเลยนะฮะเหมือนของพวก Ninjago นะครับผมซึ่งสิ่งที่ได้นะครับอย่างแขนเนี่ยจุดขยับก็จะหายไปประมาณ หนึ่งถึงสอง จุดนะครับแล้วแต่ตัวนะฮะและขานะครับก็จะหายไปหนึ่งจุดครับผมซึ่งมันจะทำให้เราจัดท่าทาง pose ต่างๆเนี่ยได้น้อยลงมากๆเลยครับ ต่อมาครับจะเป็นส่วนของเอวนะครับผมเอวนะครับต้องบอกว่ารอบนี้นี่ถือเป็นการเปลี่ยนรอบที่สามนะครับผมซึ่งถ้าย้อนไปในแบบเวอร์ชั่นก่อนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเอวเนี่ยยังสามารถขยับได้นะครับผมแต่จะเป็นการขยับในชิ้นที่ล็อกกับขาแทนนะครับส่วนเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับตัวเอวเนี่ยจะขยับไม่ได้นะครับผมตัวชิ้นที่เป็นจอยขาเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับแต่พอเป็นในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม นะครับตัวเอวเนี่ยสามารถขยับได้ครับผมและก็ขยับได้ทั้งเอวเลยครับอันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับผมต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง แล้วเนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าดีกว่านะครับ สำหรับความสูงนะครับแบบใหม่เนี่ยจะสูงกว่าเล็กน้อยครับแบบจริงๆถ้าไม่ยืนเทียบกันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยอย่างตัวธานอสที่ออกมาสองแบบนะครับผมยืนเทียบกันให้ดูเนี่ยก็จะดูแล้วสูงกว่ากันเล็กน้อยนิดนึงครับผมต่อมาครับในส่วนของตัวชิ้น body นะครับก็จะมีการเปลี่ยนให้เป็นชิ้นที่ดูสำเร็จรูปมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับลำตัวนะครับในเวอร์ชันของ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราจะต้องประกอบขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันของ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันจะสำเร็จรูปมาเลยนะครับซึ่งจะทำให้ต่อง่ายขึ้นพอสมควรนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าชิ้นนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันใช้ชิ้นเดียวกับตัว Nexo Knight ที่เป็นตัวผมจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วชิ้นส่วนของ body ตัวนี้เป็นชิ้นที่เพิ่งออกแบบใหม่ครับผมเพิ่งออกในปีนี้เลยนะฮะก็คือจะต่างกันนิดเดียวครับก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่เวอร์ชันของ Nexo Knight เนี่ยมันจะมี ball joint ติดมาให้สองข้างนะครับแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะไม่มี ball joint ติดมานะครับจะโล้นๆมาเลยนะครับผมแล้วก็ในเกราะชิ้นอกด้านหน้านะครับซึ่งของเดิมจริงๆเนี่ยมันเป็นของ Nexo Knight อยู่แล้วนะฮะพอมาใช้คู่กับตัว body ตัวนี้นะครับมันทำให้เวลามันปิดประกบกันเนี่ยมันจะดูแบบเรียบเป็นชิ้นเดียวกันนะครับมันจะดูประกบกันสนิทกว่าแบบของเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับตามรูปนี้เลยนะฮะ ถัดมาครับท่าทางการขับหุ่นของตัว minifigure นะฮะในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับและก็เวอร์ชันก่อนๆหน้านี้เนี่ยตัว minifigure ของเรานะครับเวลามันใส่เข้าไปในตัวชุดเกราะเนี่ยมันจะยืนครับผมก็คือมันยืนขับหุ่นแต่ในเวอร์ชั่นใหม่นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นการนั่งแทนนะครับด้วยตัว body ชิ้นใหม่นะครับมันมีขนาดเล็กลงนะครับผมมันเลยทำให้เราต้องใช้ตัว minifigure เนี่ยเป็นท่านั่งนั่นเองครับ ถัดมาครับจะเป็นเรื่องของราคาครับผมราคาเนี่ยรอบนี้นี่ถือว่าแอบตกใจนิดนึงนะเพราะว่าราคาเนี่ยมันแพงขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยครับดูอย่างตัวที่ราคาถูกสุดละกันนะครับอย่างในเวอร์ชั่นของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ตัวถูกสุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะจะเป็นตัว Mech Iron Man นะครับที่อยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทมั้งราคาหน้าช็อปนะครับในเวอร์ชันใหม่นะครับตัวที่ถูกสุดเนี่ยจะเป็นตัว Hulk ครับผมราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับซึ่งมันแพงกว่ากันประมาณแบบน่าจะสองเท่าเลยมั้ง นะฮะซึ่งมันต่างกันเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามีการปรับ rate ราคาหรืออะไรยังไงนะฮะ จากที่พูดมานะครับมันจะมีอยู่จุดหนึ่งฮะที่ยังจะเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือส่วนของเท้านั่นเองนะครับคือทั้งตัวถ้าเรามาดูดีๆอ่ะมันแทบไม่เหมือนแล้วเว้ยคือไม่ว่าจะแขนก็ประกอบใหม่ body ก็ประกอบใหม่เออมีแค่ชิ้นอกแหละที่ยังใช้ของเดิมส่วนเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่ามันยังเหมือนเดิมก็คือเท้าครับผมเท้าเนี่ยในรอบนี้เนี่ยจะมีทั้งแบบที่เป็นเท้าใหญ่แล้วก็เท้าเล็กนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับเวอร์ชันก่อนๆนะครับนอกนั้นนะฮะแทบไม่เหมือนเลยนะครับผม ก็เท่าที่ผมนึกออกก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ คือต้องบอกว่าด้วยรูปทรงที่เขาเปลี่ยนไปแบบพอสมควรเนี่ย มันก็เลยทำให้ชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยมันก็หายไปด้วยนะครับ เอาอย่างแบบส่วนตัวสุดๆเลยนะ คือผมรู้สึกว่า ตัวในเวอร์ชันเก่าเนี่ยเราจะยังมีชิ้นจอยชิ้นที่มันเป็นแบบเป็นจุดขยับเนี่ยมาให้เราประกอบเล่น แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครซื้อเอาไปเป็นอะไหล่เพื่อไป MOC เล่นเนี่ยเราก็ยังได้ชิ้นส่วนที่เยอะอยู่นะครับผมอย่างน้อยเนี่ยน้อยสุดเลยนะ คุณซื้อ mech หนึ่งตัวที่เป็นเวอร์ชันเก่าเนาะแล้วไป mech เล่นกับอย่างอื่นเนี่ยคุณยังสามารถได้หุ่นยนต์หนึ่งตัวสบายๆแถมขยับได้ด้วย แต่พอมันเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยพอมันเปลี่ยนชิ้นส่วนเป็นแบบของนินจาโกเนี่ย ก็แอบรู้สึกว่ามันก็ยังประกอบได้ แต่ชิ้นส่วนที่จะเป็นจุดขยับเนี่ยมันแอบน้อยลงนะครับผมก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่ในการที่จะเอากล่องนี้ไป MOC ต่อ เพราะชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยมันไม่มีนะครับผม อ่ะก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าผมตกหล่นยังไงไปหรือใครแบบมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับก็อาจจะลองคอมเมนต์บอกมากันหน่อยนะครับผมเพราะว่าอันนี้นี่เท่าที่แบบพยายามดูแล้วเนี่ยผมก็นึกได้ประมาณนี้จริงๆ นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าต่อตัวนี้แล้วนะครับก็ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับในเวอร์ชันใหม่นะครับก็รู้สึกว่าเวลามันเอามายืนคู่กับเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันก็แอบเขินๆนิดนึงนะครับมันแอบดูไม่เข้ากันนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็ด้วยจุดขยับที่มันน้อยลงเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันโพสท่าไม่ค่อยมันเท่าที่ควร นะครับใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย